สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า
ที่4
ผมยืนอยู่ริมถนนพระรามที่ 4 ตรงข้ามสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่า
ช่องทางเข้าออก หัวลำโพงที่1
สถานีหัวลำโพง ด้านขวาก็เป็นช่องทางเข้าออกที่1นะครับ ของรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีหัวลำโพง ซึ่งผมก็ได้โดยสารมานะครับ แล้วก็มาลงบริเวณจุดนี้ ผมจะเดินไปทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อไปยังถนนมหาพฤฒาราม คลิปนี้ผมจะมาเดินเที่ยวงานบางรักแฟร์ night walking street งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ก็จัดกันยาวๆเลยนะครับ 9 วัน 9 คืน โดยสถานที่จัดนะครับ ก็อยู่บริเวณริมถนนมหาพฤฒาราม ฝั่งคลองผดุงกรุงเกษม ร้านค้าก็ตั้งเรียงรายนะครับ ตั้งแต่ถนนพระรามที่ 4 จนไปถึงบริเวณหน้าวัดมหาพฤฒาราม ในพื้นที่เขตบางรักกรุงเทพ ภายในงานนะครับ ท่านก็จะได้พบกับร้านอาหารดังนะ จาก tik tok ร้านอาหารคาวหวาน เสื้อผ้าของใช้สินค้าจากโรงงานนำมาลดราคา สำหรับการเดินทางนะครับ ก็มีทั้งรถโดยสารนะ ตรงนี้มีหลายสายมากเลยนะครับ ผมว่าหลายท่านน่าจะคุ้นเคยดีนะ แต่ว่าที่สะดวกสะดวกนะครับ ผมว่ารถไฟฟ้า MRT ก็สะดวกนะ มาลงที่สถานีหัวลำโพงนะครับ ช่องทางเข้าออกที่1นะ แล้วก็เดินไปที่ ถนนมหาพฤฒารามนะครับ นิดเดียวนะ บริเวณจัดงานนะครับ ก็อยู่ตั้งแต่ตรงสะพานเลยนะครับ สะพานข้ามคลองผดุงกรุงเกษม ก็บริเวณแถวแยกหัวลำโพง อันนี้เป็นเครปเย็นวิปนมสด ก็ราคาอยู่ที่ชิ้นละ 20 บาท มีบราวนี่ มีวานิลานะครับ ถัดมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมเบื้องนะ อันนี้เป็นขนมเบื้องชิ้นเล็กๆนะครับ โดยมากก็จะขายชิ้นละ1 บาท ก็เป็นบรรยากาศนะครับยามค่ำคืนนะ ตอนนี้จริงๆก็ไม่ดึกมากนะ อยู่ประมาณสัก 18:30 น.นะครับแต่ฟ้ามืดมากเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็น ช่วงที่เรียกว่าฤดูหนาวนะครับ แต่ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะรู้สึกจะร้อนเยอะกว่านะครับและแถมมี ฝนตกตลอดเลยนะครับตอนนี้ มาล่าก็ไม้ละ10 บาท ผมข้ามถนนก่อนนะครับด้านขวานี่ก็เป็นถนนข้าวหลามนะ เดินข้ามถนนมานะครับ ก็พบกับร้านค้าอีกแล้วนะ ร้านนี้เขาขายปลาเผานะครับ ปลาเผานะครับ ย่างไว้เยอะเลยนะ ไหนๆดูนะ มีเต้นนะมีเต้นให้ผมดูด้วย เขาขายปลาเผานะครับ ก็100 บาทเท่านั้นนะ ผมเดินดูนะครับหลายร้านก็มีคนละครึ่งด้วยนะครับ ก็ทำให้การค้าขายดีนะช่วงนี้มีคนละครึ่งนะครับ ลูกค้าก็ซื้อของได้เยอะขึ้น เนี่ยขายไม่ได้นะครับเนี่ยไม้ละ10 บาทนะพวกลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นปลาหมึกอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ถัดมาก็เป็นสปาเกตตี้ นี่มีอะไรครับมี นะครับแบบขี้เมานะขี้เมา79 บาทนะ ก็ราคาประมาณนี้นะครับ79 85ร้านค้าก็จะตั้งอยู่ฝั่งริมคลองผดุงนะครับ ตรงนี้เขาคนเยอะนะครับผมก็เข้าไม่ได้เลยนะ เป็นพวกขนมไข่เต่า เดี๋ยวผมเข้ามาข้างในหน่อยนะ พ่อค้าก็ทอดใหญ่นะครับ เวลาที่เหมาะนะครับผมว่า1 ทุ่มขึ้นไปนะ ประมาณ1 ทุ่มขึ้นไปนะครับหรือว่า 19 นาฬิกาขึ้นไป ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ดีนะครับ ร้านค้าก็จะมากันเยอะนะครับ ร้านที่นี่ผมดูแล้วหลายร้านขายกันดึกเหมือนกันนะครับขายดึกตั้งร้านดึกนะครับ บางที 4-5 โมงเย็นนะครับยังไม่มานะบางร้านนะมาก็1 ทุ่มเลยนะครับ ก็เป็นร้านแว่นตานะครับมีหลายอย่างนะแว่นตาแฟชั่นเก๋ๆนะครับ ก็อันละ50 บาท อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เขามีเห็ดหอมมีผักรวมมีทูน่า ก็หลายอย่างนะครับ ชิ้นละ10 บาท10 แถม 1อันนี้ก็ มาเหมือนกันนะครับปังเวอร์นะชิ้นละ25 บาท นี่ถัดมานะครับเป็นของใช้นะอันนี้เป็นเข็มขัดนะครับแล้วก็ มีกระเป๋า นะครับใส่เงินธนบัตรนะถัดมาก็เป็นกระเป๋าสะพายนะครับอันนี้290 บาทนะ กระเป๋าคุณผู้หญิงนะครับอันนี้เป็นกระเป๋าของคุณผู้หญิงเป็นกระเป๋าสะพาย อันนี้390 บาทนะครับ ก็ทั้งแถวนะที่อยู่ที่ราคา390แถวนี้ก็180อันนี้ถัดมาอีกนะครับสุดท้ายเลยก็150 บาท อันนี้ก็เป็น ยำนะครับยำนะมียำกุ้งปูม้า ปลาแซลมอน หอยนางรมอย่างนี้ปูม้านะครับปูม้าเนี่ยรู้สึกตัว20 บาท อันนี้ขนมปังนึ่งนะครับ10 บาท ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ เข้ามาเจอนะครับอันนี้เป็นขนมนะครับ เขาขายห่อละ10 บาทเท่านั้นนะผมก็ว่าน่าสนใจนะ เหมาะสำหรับไปทานกับนะครับเครื่องดื่ม โอวัลตินกาแฟอะไรพวกนี้เหมาะนะเดี๋ยวผมซื้อสักหน่อยดีกว่านะครับ ดูแล้วก็มี หลายแบบเลยนะหลายรูปแบบเลยแบบกลมแบบสี่เหลี่ยมแบบแบนนะ เดี๋ยวผมหยิบใส่ตะกร้าสักหน่อยนะครับ เนี่ยใส่มาแล้วนะเดี๋ยวเอาสัก4 ห่อแล้วกันนะครับ4 ห่อก็40 บาท มีหลายอย่างนะครับก็ ไม่ต้องเลือกมากนะครับหยิบใส่ไปนะ อุดหนุนกันนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจนะ นี่นะครับก็ขายไม่แพงด้วยนะห่อละ10 บาทเท่านั้นนะครับ4 ห่อ40ได้มาแล้วนะครับ บางครั้ง คนเยอะนะครับผมก็ไม่ได้ซื้อของนะ บางทีไปถ่ายคลิปเนี่ยจะเห็นว่าบางทีคนเยอะๆเนี่ยผมก็ซื้อลำบากนะครับซื้อลำบากบางทีคนแน่นมากๆเลยซื้อไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นงานแบบนี้นะครับคนไม่เยอะจนเกินไปนะ มีโอกาสก็แวะซื้อนะครับอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า อันนี้เป็นปลาเส้นเยาวราชนะครับเส้นละ40 บาท อันนี้ถัดไปก็ทอดมันกุ้งนะครับอยู่คู่กันนะ อันนี้ชุดละ60ชุดหนึ่งเขาบอกมีประมาณ5ชิ้นนะครับ ก็ใส่ถาดโฟมนะครับ ผมเดินมานะครับตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 นนะ6 โมงหรือว่า 18:30 น.นะครับโดยประมาณนะ ก็มีบางร้านนะครับที่ เพิ่งตั้งก็มีนะเพิ่งตั้งร้านนะครับคือเขาขายกันดึกเหมือนกันนะครับดูแล้วขายดึกนะ อันนี้ก็เป็นซูชินะครับ นี่มีสลายผงองุ่น60 บาทนะครับอันนี้เป็นพวกยำ ทะเลดองอะไรพวกนี้นะครับ นี่เข้าไม่ได้เลยนะครับคนเยอะนะมีทาโกยากิด้วย คนเยอะนะครับร้านนี้คนเยอะ ทาโกยากิ ตรงนี้ก็จะมีโรงเรียนนะครับโรงเรียนมหาพฤฒารามตรงนี้ก็จะมีเห็นมีคุณครูมีนักเรียนนะครับมา ซื้อของนะครับอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าบริเวณนี้นะ อันนี้ก็ขายไม้ละ10 บาทนะครับลูกชิ้น ลูกชิ้นนะ10 บาทนะครับ เดี๋ยวผมไปส่องข้างในนะเขา ย่างอยู่นะครับเนี่ย ไม้หนึ่งมี4 ลูก อันนี้มีคนละครึ่งด้วยนะครับ เนี่ยนะ ไดฟูกุนะมีไส้ถั่วแดงไส้ชาเขียวไส้ช็อกโกแลต เนี่ยสตรอเบอรี่ก็มีสตรอเบอรี่ก็มีนะครับ ไดฟูกุ อันนี้เป็น ผลไม้ เคลือบน้ำตาลนะหรือว่าทังหูลู่ นี่เป็นพวกน้ำพริกนะครับ มีน้ำพริกอะไรใส่ห่อนะเนี่ยครับห่อละ20 บาทนะ ห่อหมูฝอยนะครับเอาใส่ห่อไว้นะ มีหมูฝอยด้วย หมูฝอยหมูแผ่น อันนี้ก็เป็น เกี๊ยวต้มเกี๊ยวหมู ไส้กรอกหนังกรอบนี่นะครับอันนี้เป็นเกี๊ยว ลูกค้าก็นะครับใส่จานไปใส่จานไป ไม่แพงนะครับชิ้นละ5 บาท ลาซานญ่านะครับลาซานญ่าผมจำไม่ได้สักทีนะครับอาหารชนิดนี้นะครับเจอบ่อยๆก็บางทีจำไม่ได้นะครับลาซานญ่า อันนี้มันบดอบชีส35 บาท อันนี้เป็นไก่ฉีกนะครับ มีคลุกไก่ฉีก ตามงานต่างๆก็เห็นบ่อยนะครับตอนนี้นะพิซซ่านะขายกันเยอะนะครับส่วนมากก็ชิ้นละ25 บาท ชีสนอกชีสอร่อยมาก25 บาท นี่นะครับแบบนี้นะ25 บาทนะครับ ก็ คีบเอาเลยนะครับ รวมๆกันได้นะ นี่เป็นนักเก็ตนะอันนี้ก็พวกไก่นะครับมันฝรั่ง ไก่ทอดไก่แซ่บอะไรพวกนี้ อันนี้นักเก็ตไก่ ข้างบนนะครับเขียนไว้ไก่แซ่บ ก็มี10 บาท15 บาทนะครับ โมจิครีมชีสผลไม้สด
โมจิครีมชีสผลไม้สด
เดี๋ยวผมเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะเขาเพิ่งมานะเนี่ยนะครับเนี่ยเขาเพิ่งมาตั้งร้านนะเนี่ยขายดึกเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ 8:30 น. ขึ้นไปเนี่ยนะครับอันนี้ก็บอกว่าเพิ่งมา
ตั้งร้านเหรอครับ อ๋อ มาดึกเลยนะ
นะครับด้านนี้เขา ใส่แล้วนะใส่ครีมแล้วนะครับด้านในก็จะมีผลไม้เดี๋ยวเขาเพิ่งตั้งนะครับ ยังวางของไม่ครบเลยอันนี้ก็ ชาใต้วิปครีม ชาใต้เป็นยังไงนะครับไปลองชิมดูนะ
นี่ชาใต้
ก็เลยมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเสื้อผ้า อันนี้ดูเป็นเสื้อเด็กเลยนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะ เสื้อ150 บาทนะครับ
เสื้อผ้าเด็ก150
มีเสื้อมีแบบเป็นชุดนอน
มีร้อย
ก็มีของใช้บ้างนะครับ มีเสื้อผ้าของใช้ อุปกรณ์ต่างๆ สร้อยข้อมือต่างหู แว่นตา กระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับ พอมีบ้างนะ ไม่เยอะนะ แต่ว่าของกินนะครับ จะเยอะ ของกินค่อนข้างขายดีนะครับ ในช่วงนี้นะ คนก็มักจะซื้อของกินนะครับ แล้วก็เมนูอาหารใหม่ๆแปลกๆเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะ มาให้ นักชิมนะครับ ชอบของแปลกๆใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็มาได้ชิม ตรงนี้ก็เป็น สะพาน โสนบัณฑิตนะครับ นี่เขามีตักปลากัน เด็กเยอะนะครับ เด็ก เยอะเลยนะ 3 ไม้ 20 เด็กนั่งอยู่เต็มพื้นที่
ปลาทองยากต้องใช้หลายไม้ ใช้หลายไม้ เดี๋ยวย้อนกลับมาแล้วก็ต้องมา
นอกจาก มีปลาตักนะครับ ก็ขายปลาไปด้วยนะ บางคนก็ตักไม่ได้เลยนะ โอ้หมดไปเยอะเลยนะครับบางทีหมดเป็นร้อยนะ ไม่ได้เลย ซื้อปลาดีกว่านะ50 บาท 70 บาทได้แล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะ อย่างปลาทองเนี่ย ตัวมันหนักนะครับ แล้วก็ที่ตักมันเนี่ยบางๆเนี่ยนะครับ มันก็เอาไม่ไหวมันทะลุนะ บางคนก็ตัดสินใจซื้อเลยดีกว่า นะครับ ซื้อปลาไปเลี้ยง ซื้อปลา70 บาทนะครับ หมดค่าตู้ค่าออกซิเจนไปอีก500โอ้โห ไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิด กลับบ้านคิดนานเลยคิดหนักเลย อัลมอนด์นะครับอัลมอนด์ เนี่ยของกินนะครับ ขนม ต่างๆมากมายเลย อันนี้ก็ทาร์ตไข่ ผมเดินไปเรื่อยนะครับ ก็เดินมาตั้งแต่บริเวณแถว แยกหัวลำโพงนะครับ ถนนพระรามที่4นะ ตอนนี้ก็เดินไปทางถนนเจริญกรุงนะครับ ร้านค้าต่างๆก็ตั้งอยู่ทางเท้านะครับ ริมถนนมหาพฤฒารามนะครับ ก็อยู่ด้านข้างของคลองผดุงกรุงเกษมเลย นี่ก็สปาเกตตี้ ข้าวโพดนะครับ อบเนย อันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์นะสำหรับคนที่ไม่ชอบสักนะ มันจะเหมือนลายสักแหละเหมือนลายสักนะครับแต่ว่าเป็นสติ๊กเกอร์ เนี่ย มาแปะที่ตัวนะ แล้วก็มีชื่อเขานะ เนี่ย body paint นะมีชื่อเขา เราเอาไว้เนี่ยนะ มาแปะที่ตัวเรานะครับ ก็เหมือนว่าเราสักนะ แต่แท้จริงไม่ได้สักหรอกครับมันเป็นสติ๊กเกอร์ มันแปะได้นะแปะที่แขนที่หน้าผากนะครับเอาตามสะดวก อันนี้เป็นแซนด์วิชทอดนะครับ จะ ด้านข้างมันจะดูเหมือนไม่ไหม้หน่อยนะครับ คือเอาไปทอด ชิ้นละ10 บาท ยำนะครับทุกอย่างเลย29 บาทเลือกเอาเลยนะ ยำทุกอย่างเลยยำ กุ้งยำตับยำปลาหมึก ยำปู ยำหมูนะครับเนี่ยมีทุกอย่างนะ มีทุกอย่างเลยนะครับมีทุกอย่างเลย ตับมีหมูมีเนื้อมี ด้านหลังของร้านค้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นคลองนะคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ หมูยอก็มี ไก่ทอด5 บาท นะครับทางนู้นนะ5 บาทนะแต่ด้านนี้เป็นปีกก็7 บาท บรรยากาศสบายๆนะครับช่วงนี้นะช่วงนี้ก็ อากาศกำลังแปรปรวนนะครับจะว่าร้อนก็ไม่ร้อนมากนะ จะว่าเย็นก็ไม่เย็นมากอีกนะครับ แต่ว่าช่วงค่ำๆแบบนี้เดินสบายนะ เหมาะกับการ เรียกว่ามา เดินชิมของอร่อยๆนะครับ ริมคลองผดุงเนี่ยถือว่า น่าสนใจเหมือนกันนะเป็นมุมที่ดีนะครับเดินทางก็สะดวกนะ รถเมล์ก็ผ่านหลายสายนะครับรถไฟฟ้า MRT ก็จอด ลงช่องทางที่1นะครับเดินเข้าถนนมหาพฤฒารามเนี่ยไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วนะครับ การเดินทางสะดวกมากเลยงานก็จัดอีกหลายวันเลยนะครับผมลงคลิปแล้วก็งานยังมีอีกตั้ง8 วันนะครับสะดวกวันไหนก็มาได้เลยนะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็ สะดวกก็มากันได้นะ มาเย็นๆก็ได้นะครับมาเย็นๆก็ได้มาเดินดูคลองมาเที่ยวริมคลองผดุงนะครับ แถวสถานีรถไฟหัวลำโพง พอเดินเล่นนะครับ เดินเล่นบริเวณคลองผดุงแถวสถานีรถไฟนะครับเสร็จแล้วพอค่ำๆหน่อย แล้วก็มาเดินชิมอาหารนะครับถนนมหาพฤฒารามนะเหมาะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพิซซ่านะมีเยอะกันหน้าหลายหน้านะครับ ชีสละ25 บาทนะ ชีสแน่นๆนะ ชีสแน่นๆชีสเน้นๆนะครับ ถัดมาก็เป็น ขนมเบื้องนะขนมเบื้องจริงก็คู่กับถังแตกนะเจอแล้วถังแตก เดินสบายๆนะครับ คนไม่เยอะเกินไปนะ แต่ก็ถือว่า คนที่มาเดินใช้ได้เลยนะครับ ผมเดินมาถึงวัดมหาพฤฒารามเลยนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นจุดที่สิ้นสุดของร้านค้านะร้านค้าก็จะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับ เนี่ยตรงข้ามผมจะเป็น วัดมหาพฤฒาราม รถก็มาจากบริเวณแถวแยกหัวลำโพงนะครับ ด้านขวาของถนนมหาพฤฒารามนะครับก็จะไปเป็นถนนเจริญกรุงเนี่ยไปออกเจริญกรุงได้นะ ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นรถไฟฟ้า MRT สถานีหัวลำโพงกลับนะครับ ก็นำบรรยากาศมาฝากกัน มีเวลามีโอกาสนะครับหรือว่าผ่านไปนะ ก็มาชิมอาหารอร่อยนะครับ ริมถนนมหาพฤฒารามนะ บางรักแฟร์ night walking street นะครับงานจัดวันที่ 6 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ VP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ